และสำหรับอีกหนึ่งความเชื่อที่นักศึกษาลาวหลายคนมี ก็คือการมาทำงานที่ไทย ซึ่งก็จะช่วยให้พวกเขานั้นมีโอกาสในการเติบโตทางด้านของอาชีพมากขึ้น ซึ่งในประเทศไทยก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของทางด้านเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งการทำงานที่ไทยก็ทำให้นักศึกษาลาวได้มีโอกาสในการพัฒนาทักษะที่สูงขึ้น และการได้รับประสบการณ์จากบริษัทที่มีมาตรฐานระดับสากล ก็ช่วยเปิดประตูสู่โอกาสที่ดีในอนาคตได้ และอีกความเชื่อหนึ่งอย่างของนักศึกษาลาวก็คือการที่พวกเขานั้นคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างและยอมรับชาวต่างชาติ ซึ่งมันก็ทำให้การมาทำงานที่นี่จะไม่ทำให้รู้สึกแปลกแยกหรืออึดอัดจากวัฒนธรรมที่ต่างกัน ซึ่งก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งคนไทยก็ใจดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือ และนักศึกษาลาวหลายคนก็ยังเชื่อว่าการทำงานในไทยไม่เพียงแต่จะทำให้พวกเขามีรายได้ที่ดีขึ้น แต่ยังจะช่วยให้พวกเขานั้นพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ ทั้งในด้านของเทคโนโลยี ภาษา และความสามารถในการทำงานในระดับนานาชาติ และอีกความเชื่อที่สำคัญก็คือการปรับตัวในวัฒนธรรมไทย ซึ่งทางด้านของนักศึกษาลาวหลายคนก็เชื่อว่าไทยและลาวนั้นมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน จึงไม่ยากที่จะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตที่นี่ และสุดท้ายแล้วความเชื่อที่สำคัญที่สุดของนักศึกษาลาวหลายคนก็คือ การที่พวกเขานั้นมองว่าการทำงานที่ไทยคือก้าวแรกของอนาคตที่สดใส ซึ่งการพัฒนาตัวเองในที่ทำงาน และการสร้างเครือข่ายในวงการต่างๆ จะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จในชีวิต ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่านักศึกษาลาวหลายคนที่ฝันอยากจะมาทำงานที่ไทย ล้วนแต่มีความเชื่อในหลายๆด้าน ทั้งในเรื่องของโอกาสในการเติบโต และการยอมรับในสังคมไทย ซึ่งการพัฒนาทักษะที่สำคัญต่ออนาคต ซึ่งการมาที่นี่ก็ไม่ใช่แค่การทำงาน แต่มันคือการสร้างอนาคตที่ดีขึ้น